กิจกรรมยามเช้าค่ะ ยามด่าง มาดามเมืองทองพยายามด่างจ้า
อย่าว่าจังซั่นอย่าว่ามาดามเหมือนฟ้องนะจะอายคน จะอาย เมืองทองอดีตอดีตอดีต เราถ่ายวิดีโอได้เหรอ เดี๋ยว เราถ่ายเป็นวิดีโอสิ
นี่แหละค่ะ ชีวิตเมียฝรั่งหาอยู่หากินคือกันค่ะ บ่ได้สนุกสุขสำบายหรอกค่ะ หากินคือบ้านเฮานี่แหละ
อ้าวคือวางกันเนาะบัดที่นี่คือไปเห็นมีเนาะบัดนี้ <laughs> หานี่คือบ่ติดเนาะบัดที่นี่
<laughs> มีจักโตบ่เนาะ บ่มันอยู่ลมๆพุ่นหรือ
มาแล้วค่ะหนึ่งตัวสองตัวสามตัวค่ะมันมันมันบ่ายตื่น
ได้แล้วหนึ่งตัวหมาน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 ค่ะหมาน
มันตัวนี้ต้องใส่สลิงเดี๋ยวมันตก
อากาศเย็นเจี๊ยบจ้า หนึ่งตัวมาแล้วค่ะ ตัวที่สองตามมา
มันสิหลุดมันสิหลุดมันสิหลุดมันติดหน่อย มันหลายเติบเลยนะดังมันไหล เขาเอ็มบ่หลุดแล้วดีนะใส่สวิงอ่ะถ้ายังใส่แล้วจะบ่ได้กินหรอก
อืม ตัวซ้ำมีทอดเนาะ
แต่จะบอกให้มันค้นหัวลุกแล้ว คนว่าลุกไปถ่ายเจ้าเลย เจ้าสิทอดมันน่ะ
<laughs> โอ้ย ครั้งแรกในชีวิตค่ะ แต่อยู่เมืองไทยก็บ่เคยจักเทื่อค่ะ มาอยู่นี่ล่ะค่ะ ได้สัมผัส มาแล้วค่ะ อีก อีกหนึ่งตัว ตัวที่สาม มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว
เห็นบ่หลุดนะ บ่ตาก็หลุดที่หมดแล้วนะ มันพันบ่แน่นนะมันเกี่ยวปลามันเกี่ยวบ่แน่น
ผู้ทายกะย่านจ้า น้ำบ่นิ่ง น้ำจะมีคลื่นหน่อยหนึ่ง มาแล้วตัวที่สี่ ป้ายายเบนมาใส่ด่างมานแต่ <laughs> ยายเบนใส่เองเด้อจ้าหมู่ว่านเนี่ย
หมานอยู่บ่
ว่านเนี่ยมือเลี้ยง
คำคำ
คำคำ ประมาณหาโมงแรงแต่ว่ามืดตื้อตื้องุ้มเช้าพากันใส่หมู่ว่านเนี่ย
ครับ
มานค่ะมานมาน
มันมาลอย
ปลาซี่กะ
มันมาลอยตื่นมันมาลอยตื่นมันมา
อืม
มันบ่ลงเลิกๆบ่มี มีตื่นขึ้น
ภาษาฟินเขาจะเอิ้นว่าปลา ปลาซี่กะเหรอ ซิกะหรือซี่กะซี่กะ
ก็ย่านมันหลุดเนาะ
เนื้อเยอะมากค่ะ อร่อย
ติดอันนี้ซะ
มาอีกแล้ว ปลาคือหมานแท้
มันทานี่บ่เคยใส่จักเที่ยโดนแล้ว
ที่
อืมแต่ว่าสิไปแต่ไปแต่ทางพุ่นทานี่บ่ใส่
อืม นี่
ปกติต้องล่ามไปหาคนในนาโปลีพุ่นนี่บัดนี้มันเพิ่นมาอยู่ประจำก็เลยบ่ใส่ไป
อ๋อ อืม แล้วเอาลงมาอีกเนาะ
จนกว่ามันสิเป็นน้ำแข็งพุ่นแหละถึงบอกว่าถ้ามันเป็นน้ำแข็งเขาก็เอาขึ้น
อืม
เพราะไงว่าสองสามมื้อเนี่ยมันบ่ปักกะแน่นมันใส่เอาลง
นี่โอ้พอดีเลย
ฉันหนูต้องบอกให้เจ้าบ่เจ้าฟ้าวไปมันเป็นหยัง
พอดีพอดีพอดีเอาโอ้ย คือหมานแท้ด่างเดียวเด้อนี่จ้า ยังอีกสองเส้น
มันมาตื่นเนี่ยมันบ่บ่บ่ไหวเลิกแล้ว
อืม